ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับท่านบาทหลวงเอกลักษณ์หอมประทุมครับผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ
ค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญบาทหลวงสุรพันธ์ดาวพิเศษค่ะ
ครับบาทหลวงพงเกษมสังวานเพชรครับ
ค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านบาทหลวงถนอมศักดิ์เลื่อนประภัยค่ะ
ครับบาทหลวงวิชุกรเกตภาพครับ
ค่ะท่านซิสเตอร์มายุรีงามวงศ์ค่ะ
มาเซอร์คาโรลีพันวิไลครับ
ค่ะท่านซิสเตอร์ปราณีสืบศักดิ์วงศ์ค่ะ
ครับท่านซิสเตอร์อังคณาชื่นบานครับ
ค่ะท่านซิสเตอร์เจริญศรีทองอินค่ะ
ครับท่านซิสเตอร์ประภาพรบวกหานครับ
ค่ะท่านซิสเตอร์พัตราพรหมชาติค่ะ
ท่านซิสเตอร์กาญจนีทองอินครับ
ค่ะและท่านซิสเตอร์จรัสศรีคำผาค่ะ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านบนเวทีครับ
ค่ะก็ขอเวลาสักครู่นะคะขอเวลาสักครู่นะคะท่านซิสเตอร์ก็กำลังเดินทางขึ้นมาสู่บนเวทีของเราในวันนี้นะคะก็จะเป็นภาพแห่งความประทับใจไม่รู้ลืมอีกหนึ่งคืนค่ะ
ทุกท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับเป็นท่านผู้บริหารนะครับวันนี้ท่านได้ให้เกียรตินะครับกับการจัดงานคืนสู่เหย้าสานสัมพันธ์ศิษย์ยอแซฟของเราในวันนี้ครับ ครับและในลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญผู้รับผิดชอบกิจกรรมครับได้กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานต่อหน้าท่านประธานในพิธีคุณครูอัมพรกิมสินขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนบาทหลวงเอกรัตน์หอมประทุมประธานในพิธี ข้าพเจ้านางอัมพรกิมศิลป์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ในนามคณะผู้จัดงานคืนสู่เหย้าสานสัมพันธ์ศิษย์ยอแซฟประจำปีการศึกษา 2566 ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ การจัดงานคืนสู่เหย้าสานสัมพันธ์ศิษย์ยอแซฟมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ส่งเสริมให้ศิษย์ในอดีตกลับคืนสู่สถาบันด้วยความภาคภูมิใจ และเพื่อเป็นการพบปะกัน ระหว่างเพื่อนร่วมรุ่นศิษย์พี่ศิษย์น้อง เพื่อที่เราจะได้รวมพลังสร้างสรรค์และสานสัมพันธ์ 2. เพื่อให้นักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้แสดงความสามารถของตนในด้านการแสดง ความกล้าแสดงออก มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 3. เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นหนึ่งเดียวกัน ระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียน ศิษย์เก่า และศิษย์ปัจจุบัน 4. เพื่อจัดหารายได้ เพื่อสมทบทุน ในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และปรับปรุงห้องคอมพิวเตอร์ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญบาทหลวงเอกรัตน์หอมปทุม ผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษา อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ กล่าวเปิดงานคืนสู่เหย้า สานสัมพันธ์ศิษย์ยอแซฟ ประจำปีการศึกษา 2566 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ ขอสวัสดีคุณพ่อวิชุกร หัวหน้าเขตการศึกษาที่ 4 คุณพ่อผู้แทนพระอนุญาต ท่านผู้อำนวยการท่านผู้บริหาร และก็อดีตท่านผู้บริหารที่เคารพทุกท่าน รวมทั้งผู้ปกครองศิษย์เก่าและก็นักเรียนปัจจุบันที่รักทุกๆคน วันนี้พ่อดูชื่องานนะ คืนสู่เหย้าสานสัมพันธ์ศิษย์ยอแซฟ บนเวทีที่พี่น้องเห็นเนี่ยผมจึงไม่มั่นใจว่าคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าหรือคืนสู่เหย้าผู้บริหารเลยนะ บนเวทีเนี่ยผู้บริหารเก่ามากันหลายๆท่าน นั่นบ่งบอกว่า สู่เหย้าศิษย์เก่าผู้บริหารชุดเก่า ก็อยากมาเห็นความสานสัมพันธ์การพัฒนาของศิษย์ปัจจุบันนั่นคือประการที่หนึ่ง เราเห็นบนเวทีมีซิสเตอร์มีบาทหลวงเยอะๆนี่คืออัตลักษณ์ของการศึกษาคาทอลิกนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สอง อัตลักษณ์ของโรงเรียนยอแซฟหนองรีคืออะไร อันดับแรกนักบุญโยเซฟซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนเนี่ยอาชีพพื้นฐานของท่านเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างไม้ ก็ขอชื่นชมนะไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่าอัมโบที่ให้ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย ทำมาจากไม้ บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของนักบุญโยเซฟเรารักษาซึ่งอัตลักษณ์การเป็นช่างไม้นั่นคือประการที่สอง ประการที่สามที่ผมฟังจุดประสงค์ของการจัดงานในวันนี้หนึ่งเพื่อ การกลับมาของศิษย์เก่า การกลับมาของศิษย์เก่าเนี่ยบ่งบอกถึงประการที่หนึ่งคือ ความกตัญญูรู้คุณต่อสถาบัน นั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองให้แสดงออกถึงความสามารถของศิษย์ปัจจุบัน บ่งบอกถึงการพัฒนาที่โรงเรียนของเราตั้งใจจะพัฒนาบุตรหลานของท่านให้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนั่นคือประการที่สองประการที่สามของจุดประสงค์เห็นว่าเพื่อ สะสมเงินนิดหน่อยก็ว่าได้แล้วกันนะเพื่อจัดเป็นห้องเรียนรู้ห้องคอมพิวเตอร์ อยากจะบอกกับท่านผู้ปกครองทุกๆคนว่าโรงเรียนยอแซฟหนองรีเนี่ย เป็นโรงเรียนที่อาจจะบอกได้ว่าเล็กเกือบที่สุดในโรงเรียนของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพซึ่งมีทั้งหมด36โรงเรียน แต่แม้จำนวนนักเรียนที่น้อยที่สุดแต่พ่อกล้ายืนยันกับผู้ปกครองว่าคุณภาพของการจัดการศึกษาไม่ได้ด้อยไปกว่าโรงเรียนอื่นๆของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ การเอาใจใส่ด้านอาคารสถานที่ถ้าเกิดผู้ปกครองเห็นเราดูแลเอาใจใส่ให้เหมาะสมกับสถาบันการศึกษาและประการสุดท้ายที่อยากจะบอกกับพี่น้องในวันนี้ว่า โรงเรียนยอแซฟหนองรีของเราเนี่ยคือโรงเรียนคาทอลิก จะพัฒนาบุตรหลานของท่านให้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ
กิจกรรมคืนสู่เหย้าสานสัมพันธ์ศิษย์ยอแซฟของเราในวันนี้ครับ ถ้าท่านประธานพร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานได้กดปุ่มโฮโลแกรมของเราเลยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะและนี่ก็คือเทคโนโลยีที่เข้ามาสู่ในปัจจุบันนี้นะคะเป็นพิธีเปิด